สำบายดีพี่น้อง มันกินขนมเส้นพี่น้องเอ้ยถ้วยบางใหญ่เลยพี่น้องเต็มถ้วย <laughs> นี่นี่กินแบบพี่น้องเอ้ยบัด นี้ พี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องมา หนาวพี่น้องเอ้ย หมกกันพี่น้องหนาว อืม เทียบพี่น้องน้ำยาเทียบยาเลยพี่น้องเอ้ย อืมบาดพี่น้องเอ้ย มันหลายเด้อพี่น้องบัด เนี่ยถ้วยมันถ้วยน้อยเด้อพี่น้อย <laughs> จะกินเบิดละบ่ อืม อืม พริกดิบตัวนี้พี่น้อง อืม อืม นี่กินเบิดบ่บ่พี่น้องเอ้ยมันหลายเด้อ บ่เบิดมันอืดเด้อพี่น้อง อืม อืม อืมอืม ใส่เห็ดพี่น้องน้ำยาเห็ด อืม ลูกโดดพี่น้องอืม โอ้ เผ็ดตัวนี้ อืม อืม กินไปเยอะก็พี่น้องแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนกินบ่อยๆพี่น้องมันหลายเด้อบ่ ผู้เดียวเฮ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> โอ้ ต้องกินให้เบิดพี่น้องเอ้ย อืมอืม อืม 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 อืมเรียบลงเลย เบิดเครื่องถ้วยพี่น้องเลย ถ้วยว่าไงพี่น้องเลย อืม ตัวกินเบิดเนาะพี่น้องเนาะบ่เบิดบ่ได้พี่น้องเอาให้เบิดเลยพี่น้องเลยอืม อืม เออ อืม อ่ะเอามีถ้าพี่น้องเด้อโอ้ อย่าเบิดพี่น้องเลยอ่ะเอาอย่างพี่น้องสบายดีครับผม